ตอนนี้เราก็ได้แหนบหนึ่งข้างแล้ว เสริม ยี่สิบ มิลเข้าไปข้างละสองแผ่น แล้วก็ใช้ของเดิมตัวติดรถช่วยด้วยนะฮะ แหนบชุดบนเราจะใช้ประมาณสี่ขั้นกลางหนึ่งนะครับ แหนบกระดานเราก็จะดัดโค้งให้นิดนึง นี่นะฮะ เป็นแบบนี้ประมาณนี้เลย ด้านนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ สองตันพอรับไหวครับ รถวิ่งงาน รถตู้ทึบนะฮะ ไม่ว่าจะเอาไปบรรทุกงานหนัก งานเบานะครับ ระดับเพลาเดิมเนี่ยนะฮะ ลิมิตก็น่าจะสามตันก็น่าจะไหวครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ขับดีหน้าไม่ลอยนะครับ เราก็ควรเสริมแหนบช่วยด้วยนะฮะ เสริมแหนบปุ๊บเนี่ย ด้านหลังท้ายเราเวลาบรรทุกน้ำหนักท้ายจะไม่ย่อลงไปเยอะ หน้าจะไม่ลอยไปจัด เพราะว่ารถบางท่านเนี่ยนะฮะ ไม่ได้โหลดหน้าเนาะ ก็ไม่ได้โหลดหน้า ไม่ได้ปรับแต่งข้างหน้าให้ต่ำให้เตี้ยอย่างเงี้ย เวลาที่บรรทุกของปุ๊บเนี่ยนะฮะ หนีไม่พ้น ถ้าเราไม่มีแหนบด้านล่าง คือหนีไม่พ้นคำว่าหน้าลอยแน่นอน หน้ารถลอยนะฮะ ถ้าเราเสริมแหนบปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราบรรทุกของแล้วเนี่ย แหนบชุดล่างก็คือแหนบกระดานเนี่ย เขาจะช่วยรับน้ำหนักได้นะครับ ก็ทำให้หน้ารถเราไม่ลอย นี่ฮะ เราก็จะบรรทุกได้มั่นใจขึ้น แล้วก็ขับรถได้มั่นใจขึ้นด้วยนะครับ การที่ขับรถหน้าลอยก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ <laughs> เออ นี่ครับ ทรงแหนบด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะบรรทุกสักสามตันนะครับ เราก็เสริมข้างละสามแผ่นก็พอไหวครับนะฮะ ยี่สิบมิล นี่ครับ ใส่แหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไป โอ้โห สวยงาม พระรามแปด แล้วก็เสริมแหนบสองงอเข้าไปด้วยนะครับ นี่ฮะ เราใส่แหนบสองงอเข้าไปด้วย เขาก็จะช่วยแบ่งเบาภาระแหนบหูของเรานะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ แหนบกอด คือแหนบสองงอหรือว่าแหนบกอดที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยโค้งรับ มันรับน้ำหนักตรงนี้ได้นะฮะ มีความสนิท ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆแหนบหูอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ช่วยทำงานให้กับแหนบหูของเรานะฮะ เห็นไหมฮะ กอดโค้งมาตรงนี้ นี่แหนบสองงอครับ นี่ฮะ เวลาที่เราเสริมแหนบแล้วก็ควรใส่ด้วยนะครับ แหนบสองงอ ใส่ได้ก็ดีครับนะฮะ เขาจะช่วยแบ่งเบาภาระแหนบหูเราเผลอๆถ้าสมมุติว่าแหนบหูเราขาดเนี่ยนะครับ เขาก็ยังมีแหนบสองงอช่วยล้างไว้ได้นิดนึงก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่มีเลย ถ้าขาดแล้วล้อมันอาจจะถอยหลังได้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการเสริมแหนบเนาะ เพื่อจะเอารถเราไปบรรทุกเนี่ย เราก็ควรที่จะเสริมแหนบให้มันเหมาะสมกับการที่เราจะเอาไปใช้งานด้วยนะครับ เป็น รถที่จะวิ่งงานหนักงานเบานะครับอยากจะเสริมแหนบก็คิดถึงอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ คันนี้เป็นรถเพลาเดิมนะฮะแล้วก็ เจ้าของเขาก็ใช้มานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็นั่งเพลานะฮะมีอาการนั่งเพลา ก็ถือว่าแหนบ standard ของเขาเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่สำหรับหนึ่งตันตันกว่าๆก็จะนั่งเพลาแล้วครับนะฮะ อีกอย่างหนึ่งลูกยางของเขาก็จะยาวนิดนึงนะครับเขาก็จะนั่งเพลา แหนบชุดเดิมของเขาตัวติดรถ รับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะครับเนี่ยฮะพอนั่งเพลาปุ๊บลูกยางเขาก็จะมาเบียดตัวสแลกเห็นไหมครับ ลูกยางก็ลงมาเบียดตรงนี้ เนี่ยอาการนั่งเพลาสแลกขาววับเลยเห็นไหมฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมแหนบแล้วนะครับนะฮะ เราเสริมแหนบให้พอเหมาะกับการที่เราจะเอารถเราไปบรรทุกเนี่ยหนึ่ง เราจะได้ข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งคือท้ายเราจะไม่ย่อลงไปเยอะ สองหน้ารถเราจะไม่ลอยจัดในขณะขับรถก็จะขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับบรรทุก ได้มากได้ได้ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วก็มั่นใจในการขับรถด้วยนะครับดังนั้นถ้าอยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหน นะครับมีปัญหาเรื่องช่วงล่าง แหนบกัดกันเสียงดัง อยากจะเสริมแหนบเพื่อให้บรรทุกได้ตามที่ท่านต้องการนั้นก็สามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะครับโทรมาในเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับหรือไม่ก็แอดไลน์มาในเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับโทรมาพูดคุยกันได้ครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับเอาเป็นอันว่าสักแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วกันเนาะ <laughs> บางท่านโทรมาดึกดื่นนะครับบางทีผมนอนไปแล้วนะครับไม่ได้รับโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าบางทีผมทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ อาจจะพักเร็วหน่อยนึงนะครับก็ถ้าอยากจะปรึกษาก็สักแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็ได้นะครับ โอเคนะฮะโทรมาพูดคุยกันได้ครับนะฮะนี่ครับแหนบชุดบนก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ใส่แหนบสองงอเข้าไปนะครับ แหนบตัวติดรถของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่มีงอทางด้านหลังนะฮะเขาก็จะมีงอด้านหน้างอเดียว นะครับแล้วก็ด้านหลังไม่มีแหนบติดรถเขาจะสั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็เสริมแหนบสองงอเข้าไป แหนบสองงอจะทำให้ อืมมีการ รับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วเขาก็จะนอนราบมากับแหนบหูเราเลยเห็นไหมครับ แทบจะบอกว่าเป็นแหนบที่ช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบตัวนี้ไปกดแหนบหูเราหักด้วยนะครับถ้าเกิดเราใส่น้ำหนักไปแล้วเนี่ยแหนบหูมันจะทำงานเยอะทำงานหนักนะครับ หนึ่งอย่างคือมันช่วยยึดติดกับตัวรถและหนึ่งอย่างสอง ตัวเขาเนี่ยเวลาที่เขารับน้ำหนักมากๆเข้าเนี่ยไอแหนบตัวเนี้ยมัน แหนบตัวเนี้ยนะครับ มันก็ไปดัดไปกดอยู่นะครับนึกออกไหมครับมันไปดัดไปกดอยู่ตรงเนี้ยถ้าแหนบตัวบนเรามันทนไม่ไหวมากๆเข้า มันก็ทำให้แหนบหูเราหักครับ หรือไม่ก็งอโค้งโก่งไป มันก็จะเสียรูปทรงนะครับ นานๆไปเดี๋ยวมันก็หักได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมแหนบสองงอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่แหนบตัวนี้มันไปกดเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เวลาไปโดนกดปุ๊บ ไอ้แหนบสองงอมันก็ยังมาช่วยรั้งตรงหัวไว้นึกออกไหมครับ เวลากดไปเนี่ยมันมาพาดอยู่ตรงเนี้ย กดไปมันก็ไม่อยากจะลง กดไปไม่อยากจะงอนึกออกไหมครับ เพราะว่ามันมีหัวมาพาดอยู่กับตรงนี้ มันก็สามารถที่จะช่วยรับน้ำหนักได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแหนบตัวนี้ไปกดกับตัวนี้ ถ้าเราไม่เสริมแหนบสองงอเข้าไปนะ แหนบตัวนี้มันไปกดกับตัวนี้ ตัวนี้มันไม่มีตัวช่วยเลย ตัวเดียว นะฮะ แถมมันยังทำงานหนักอยู่แล้วด้วยนะครับ มันอาจจะหักได้หรืองอได้ ดังนั้นคำว่าแหนบสองงอนั้นควรที่จะต้องใส่ครับนะฮะ โอเค ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ อยากจะเอารถบรรทุกของท่าน เอาไปเสริมแหนบ อยากจะเสริมแหนบเพื่อการบรรทุกก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ